สไลด์ต่อไปนะคะเป็นดังนั้นเนี่ยทางโครงการเราก็ได้มีการทำข้อเสนอแนะแล้วก็มาตรการทางนโยบายนะคะออกมาเป็นเรื่องๆด้วยกันนะคะแต่เราก็ยังไม่ถึงขั้นว่าเรื่องนี้ใครควรจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะคะแต่ก็ถ้าดูข้อเสนอแนะเนี่ยมันก็คงชัดเจนอยู่ในตัวมันเองแล้วนะคะว่า อยากจะฝากทางหน่วยงานไหนนะคะให้ช่วยดูแลทางด้านนี้นะคะเริ่มจากเรื่องแรกก่อนเลยเป็นเรื่องคนขี่ก่อนการอบรมผู้ขับขี่นะคะเรื่องอบรมผู้ขับขี่เนี่ยเราอยากจะแนะนำในเรื่องของหลักสูตรการอบรมทั้งผู้ขับขี่รถยนต์แล้วก็ผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะให้เขามุ่งเน้นทางด้านการคาดการณ์ทักษะทางด้านการคาดการณ์อุบัติเหตุรวมถึงการ สอนทักษะในการหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุการตัดสินใจแล้วก็การควบคุมรถด้วยนะคะเมื่ออยู่ในสถานการณ์เสี่ยงเราจำเป็นที่ต้องทำให้ทักษะเหล่านี้เนี่ยเป็นที่รับรู้ของไม่ว่าจะเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือคนขับรถยนต์แล้วก็ต้องเป็นที่รับรู้กับผู้อบรมขับขี่ทั่วไปด้วยนะคะคือทักษะเหล่านี้เราขาดอยู่ทั้งที่ทางญี่ปุ่นเท่าที่ทราบเวลาจะสอบใบขับขี่เขาจะเน้นแต่ทักษะเหล่านี้เลยนะคะ Accident Prediction Training เป็นหลักนะคะแต่บ้านเราเนี่ย เหมือนว่าเรื่องนี้เพิ่งเกิดจากโครงการนี้นะคะก็คือเราค้นพบว่ามันมีความเสี่ยงลักษณะแบบนี้เราเลยเพิ่งจะนำเสนอในเรื่องของทักษะเหล่านี้ขึ้นมานะคะ ต่อมาเรื่องของการอบรมผู้สอบใบขับขี่เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอย่างแรกเลยต้องอบรมคนสอนก่อน เพราะตราบใดที่คนสอนยังไม่มีทักษะเหล่านี้ก็ไม่มีทางที่คนสอนจะสามารถเผยแพร่ความรู้ไปให้ผู้ขับขี่ทั่วไปได้นะคะรวมถึงในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนด้วยเพราะเรารู้ว่าเยาวชนเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงดังนั้นเนี่ยเราอยากจะเสนอให้ทางมหาลัยหรือทางโรงเรียนเนี่ยเน้น การฝึกอบรมทักษะด้านนี้เป็นสำคัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับเด็กและเยาวชนที่กำลังจะมาขับขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ขั้นตอนการออกใบอนุญาตขับขี่เนี่ยปัจจุบันเป็นการออกใบอนุญาตขับขี่ในลักษณะของรวมกันอบรมรวมกันระหว่างคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนขับรถยนต์แต่ต้องบอกเลยว่าทักษะเนี่ยการขี่มอเตอร์ไซค์กับการขับรถยนต์เนี่ยมันไม่เหมือนกัน การ เนื้อหาที่ใช้ในการอบรมตอนนี้เราจะเน้นไปทางเอนไปทางรถยนต์มากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีอีกหลายเรื่องเลยที่คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องทราบจะต้องรู้นะคะดังนั้นเนี่ยขั้นตอนการอบรมเพื่อที่จะสอบใบขับขี่เนี่ยควรจะแยกกันรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์แล้วเนื้อหาเนี่ยควรจะต้องเน้นเนื้อหาในทักษะในด้านการคาดการณ์อุบัติเหตุให้มากขึ้นนะคะรวมถึงการทดสอบภาคปฏิบัติด้วยเข้าใจว่าตอนนี้เราสอบอยู่ไม่กี่ท่า มันไม่สามารถสะท้อน ความสามารถในการขับขี่บนถนนร่วมกับรถยนต์คันอื่นได้ในอนาคตจำเป็นที่จะต้องมีการทดสอบภาคปฏิบัติเนี่ยให้เสมือนจริงด้วยนะคะรวมถึงสุดท้ายคนที่มีใบอนุญาตขับขี่อยู่แล้วก็ต้องมีการอบรมคนกลุ่มนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคนที่ขับรถเป็นแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ต้องเน้นเรื่องของทักษะการขับรถมากนักแต่จะต้องเน้นทักษะในการคาดการณ์อุบัติเหตุเหมือนกันนะคะในกรณีที่ผู้ คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีใบอนุญาตอยู่แล้วแล้วจะมาต่ออายุนะคะนี่ก็เป็นข้อแนะนำเรื่องของการออกใบอนุญาตขับขี่ เรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่ะอยากจะให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเน้นในเรื่องของผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ทำผิดกฎจราจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับเร็วการดื่มแล้วขับการไม่สวมหมวกนิรภัยรวมถึงเรื่องของการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ด้วย การดัดแปลงรถจักรยานยนต์เนี่ยที่เราพบทุกท่านอาจจะสงสัยว่าส่วนใหญ่เขาดัดแปลงอะไร ที่เราพบบ่อยนะคะคือเอากระจกข้างออก พบบ่อยมาก เอากระจกข้างออกปุ๊บคราวนี้เวลาเปลี่ยนเลนอะไรอะมองไม่เห็นละนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดัดแปลง แล้วก็เรื่องของความเร็วจำกัด มอเตอร์ไซค์บอกได้เลยว่าถ้าใช้ความเร็วเกิน80เมื่อไหร่เสี่ยงถึงเสียชีวิตเมื่อนั้นนะคะแต่แน่นอนว่า เราจะไปจำกัดความเร็วแต่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ได้รถยนต์ คู่กรณีเนี่ยก็ควรจะต้องจัดการความเร็วกับรถยนต์คู่กรณีด้วยเช่นเดียวกันควรต้องมีการศึกษาหาความเร็วจำกัดที่เหมาะสมสำหรับทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์บนถนน ในแต่ละประเภทด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราคุมแต่ความเร็วรถมอเตอร์ไซค์แต่ปล่อยให้รถยนต์วิ่งได้เร็วๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์ก็ตายอยู่ดีดังนั้นต้องจัดการทั้งคู่นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของจอดข้างทางอันนี้เป็นปัญหาที่ คือพูดกันมาช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยมากคือเรื่องของรถบรรทุกขนาดใหญ่จอดไหลทางจอดข้างทาง ทีนี้เท่าที่ฟังนโยบายทางกระทรวงคมนาคมก็บอกว่า พยายามที่จะจัดให้มี rest area ให้รถบรรทุกเนี่ยไปจอดที่ rest area แต่บอกได้เลยว่า rest area เนี่ยมันไม่สามารถทำมารองรับคนขับรถบรรทุกทั่วประเทศได้คือไม่สามารถทำได้ทุกเส้นนะคะคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาง่วงที่ไหนเขาก็จอดนอนที่นั่น เขาไม่มีเวลาไปหา rest area มานอนหรอกดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือเรื่องของการติดเครื่องหมายสะท้อนแสงท้ายรถบรรทุกถ้าหลายๆท่านขับรถตามรถบรรทุกเวลากลางคืนเนี่ยท่านจะเห็นได้เลยว่าเขามีไฟติ่งเดียวเล็กๆแต่ป้ายสะท้อนแสงอะไรต่างๆเหล่านี้แทบจะไม่มีเลยนะคะเข้าใจว่าทางขนส่งทางบกเนี่ยได้มีการออกระเบียบแล้วให้ติดป้ายสะท้อนแสงแต่ในความเป็นจริงเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ยังมีรถบรรทุกหลายๆคันเลยที่ไม่ได้ทำตามระเบียบนะคะรวมถึงมีการติดสะท้อนแสงก็จริงแต่เป็นการติดป้ายสะท้อนแสงที่ไม่ได้คุณภาพ คือติดหลอกเอาไว้เวลากลางวัน ต้องบอกว่าตอนติดกลางวันเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกว่าคันนี้สะท้อนแสงดีหรือเปล่ามันต้องไปดูกลางคืนนะคะว่ามันสะท้อนแสงได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะนี่ก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย เกือบสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ สภาพถนนคือจริงๆแล้วถนนบ้านเราเนี่ยออกแบบมาไม่ปลอดภัยสำหรับคนขี่รถมอเตอร์ไซค์อยากจะให้เน้นนโยบายในการออกแบบถนนให้คำนึงถึงผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยโดย มุ่งเน้นการลดจุดตัดของกระแสจราจรระหว่างรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ลงเช่นพวกจุดยูเทิร์นอะไรต่างๆพวกนี้นะคะรวมถึงต้องมีการทำการลดความเร็วของกระแสจราจรลงด้วยใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าเป็น traffic calming นะคะรวมถึงปรับปรุงระยะการมองเห็นตามทางแยกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาถึงเรื่องรถเนี่ยก็ ที่เราอยากจะแนะนำเรื่องของไฟหน้าไฟท้าย เพราะอันเนี้ยมันส่งผลทำให้เกิดเหตุชนท้ายเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะแต่ก็เมื่อกี้ทาง presentation ของทางบริษัท Honda ก็ได้ชี้ให้เห็นว่าตอนนี้มีกำลังมีการศึกษาอยู่เรื่องของไฟหน้าไฟท้ายต่างๆ เหล่านี้คิดว่าน่าจะช่วยได้นะคะทำให้การมองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยชัดขึ้น รวมถึงเรื่องของการส่งเสริมแล้วก็รณรงค์ให้ผู้ขับขี่เนี่ยมันตรวจสอบดูแลรักษาอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยด้วย เพราะเคสที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสาเหตุมาจากรถยนต์ก็คือไฟหน้าไฟท้ายเสียเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ถูกชนนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องของอุปกรณ์นิรภัย แน่นอนคนขี่มอเตอร์ไซค์หมวกการใช้หมวกกันน็อกยังจำเป็นอยู่มากนะคะแต่ การรณรงค์หรือการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของหมวกกันน็อกเนี่ยควรจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง รวมถึงต้องเน้นในเรื่องของการใช้หมวกที่ได้มาตรฐาน แล้วก็การใช้หมวกอย่างถูกต้องด้วยนะคะ แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะนำเสนอคือต่อไปนี้เวลาจะจับเรื่องของหมวกเนี่ยอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีและลดการปะทะระหว่างตำรวจและประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอเนื่องจากเวลาจำกัดนะคะก็อาจจะต้องขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ผมก็เนี่ยแหละครับการสนับสนุนจากภาครัฐภาคเอกชนถ้าร่วมมือกันแล้วตั้งเป็นกองกลางขึ้นมาเพื่อให้พัฒนาเรื่องของความปลอดภัยในประเทศไทยผมเชื่อว่าสถิติที่เราครองแชมป์ ในทางไม่ดีนักเนี่ยก็จะนำไปสู่ความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการเสวนาในครั้งนี้นะครับขอบคุณดร.โบนะครับขอบคุณท่านผอ.สำนักนะครับขอบคุณทางสสส.นะครับและขอบคุณทางสมาคมอุตสาหกรรมไทยนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีนะครับขอบคุณครับ